พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป
สภากาชาดไทยเป็นสถาบันการกุศลอาสาสงเคราะห์ ตั้งขึ้นเพื่อบรรเทาความทุกข์ของมนุษยชาติ
บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน
เทศบาลวัดสวรรคนิเวศที่ทำพิธีในวันนี้ โรงเรียนเทศบาลวัดสวรรคนิเวศ ได้จัดตั้งหมู่ยุวกาชาดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้จัดให้มีพิธีเข้าประจำหมู่ขึ้นเป็นครั้งแรก ในปี
ขอชื่นชมยินดีกับนักเรียนทุกคนที่มีจิตอาสา มีความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะประกอบกิจการเพื่อการกุศล และในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกยุวกาชาดที่ได้รับเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาด อันเป็นเครื่องหมายของการประกอบคุณงามความดี
ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน พวกเรา ยุวกาชาดพวกเราไม่มาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานั้นภูมิใจ และเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน